ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งรหัสผ่านโฟลเดอร์ เข้ารหัสโฟลเดอร์ ล็อกโฟลเดอร์นะครับ ก็อันเดียวกันนะครับ ก็คือตั้งรหัสผ่านไม่ให้คนเข้าไปเปิดโฟลเดอร์ที่เราจะเก็บไว้ในเครื่องได้นะครับ กรณีเราไม่อยากให้ใครเห็นข้อมูลที่เราเก็บไว้ในโฟลเดอร์นะครับ หรืออยากจะเก็บข้อมูลไว้ในโฟลเดอร์นี้ไว้เป็นการส่วนตัวนะครับ มีวิธีการเข้ารหัสผ่านอยู่นะครับ ใครก็เปิดไม่ได้นะครับ นอกจากเรานะครับ อาจจะรวมถึงเราด้วย ก็อาจจะเปิดไม่ได้ถ้าเราลืมรหัสผ่านนะครับ ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับสำหรับวิธีการเข้ารหัสผ่านนะครับ การล็อกโฟลเดอร์นะครับ โดยใช้ที่จะสอนวันนี้ครับ โดยใช้ตัวโปรแกรมนี้ครับ ที่เห็นในภาพนะครับ ด้านบนสุดนะครับ เซเว่น zip นะครับ File Manager นะครับ เซเว่น zip File Manager เนี่ยครับ ก็คือตัวโปรแกรมจะว่าไปมันก็เหมือน WinZip นะครับ คือโปรแกรมที่ไว้ใช้บีบอัดไฟล์นะครับ บีบอัดไฟล์ zip ไฟล์นะครับ ให้มีขนาดเล็กลงนะครับ ให้มันง่ายต่อการบางคนอาจจะส่งไฟล์ส่งอะไรแนบไปกับอีเมลนะครับ ต้องการให้มีขนาดเล็กส่งง่ายนะครับ ตัว ZZip เนี่ยครับ มันก็จะเป็นฟรีแวร์นะครับ ฟรีแวร์ทำงานคล้ายๆกับ WinZip นะครับ เป็นโปรแกรมบีบอัดไฟล์นะครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าใครไม่มีตัว เซเว่น zip นะครับ ให้คุณเข้าไปที่เปิดเว็บเบราว์เซอร์เลยครับ เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ที่ช่องค้นหานะครับ ให้คุณพิมพ์ เซเว่น zip นะครับ เนี่ยครับ แบบด้านบนนะครับ คลิก Enter ครับ คุณจะเห็นหัวบนสุดนะครับ เนี่ยครับ เซเว่น zip ดอท โอ อาร์ จี นะครับ อันนี้เลยนะครับ อันอื่นนี่ก็ไม่แนะนำนะครับ ให้ดาวน์โหลดกับเว็บไซต์ Official เขาเลยดีกว่านะครับอพอคลิกเข้าไปนะครับ จะเจอหน้านี้ครับ หน้าต่างอย่างนี้นะครับ ให้คุณดูนะครับ นี่ครับ ดาวน์โหลด เซเว่น zip นะครับ มันจะมีทั้งเวอร์ชันนะครับ สิบเก้าจุดศูนย์ ยี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ Alpha for Windows อะไรเนี่ยครับ ให้คุณเลือกดูกันนะครับ แล้วก็ให้ดูอีกว่าคุณเป็น Windows สามสิบสอง หรือ หกสิบสี่ บิตนะครับ เอาให้ตรงขนาดบิตของ Windows ที่คุณใช้นะครับ เมื่อคุณเลือกดีแล้วนะครับ ให้คลิกดาวน์โหลด แล้วก็ทำตามขั้นตอนการติดตั้งไปเรื่อยนะครับ ในที่นี้ผมดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้ทำให้ดูนะครับ หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้ว คุณก็จะมีโปรแกรมตัว เซเว่น zip นะครับ File Manager อยู่ในเครื่องใช่ไหมครับ คราวนี้จะมาว่าถึงวิธีการล็อกโฟลเดอร์นะครับ วิธีการล็อกโฟลเดอร์นะครับ ตามมาดูกันเลยนะครับ ในที่นี้ผมจะ test กับตัวนี่นะครับ นี่ครับโฟลเดอร์ที่ชื่อภาพจากมือถือ Acer นะครับ วิธีการล็อกนะครับ คุณจะเอาข้อมูลที่สำคัญหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ เก็บไว้ในโฟลเดอร์นี้เสร็จใช่ไหมให้คุณอันนี้ให้คุณคลิกให้มันไฮไลท์สีฟ้าก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขวา คุณจะเจอ เซเว่น zip เนี่ยครับ แล้วก็เพิ่มเข้าเอกสาร หลักการทำงานมันมันก็คล้ายๆ เราจะต้องบีบอัดไฟล์ก่อนนะครับ บีบอัดไฟล์ก่อน คุณก็ตั้งเนี่ยครับ คุณสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ เปลี่ยนชื่อได้รูปแบบการบีบอัดที่ต้องการใช้ คุณจะเอาอะไรอะ เซเว่น เซเว่น ซี หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ zip ก็แล้วแต่อัตราการบีบอัดนะครับ เก็บไว้เฉยๆเร็วที่สุดเร็วปกติดีดีที่สุด ยิ่งดีที่สุดนี่ก็จะบีบอัดให้เล็กลงนะครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนถ้าดีที่สุดนี่ไฟล์บางทีอาจจะมีปัญหานะครับ มันก็เหมือนกับกระป๋องนะอัด มากไปมันก็ <laughs> มันก็บูบี้นะครับ ก็ยังไงก็อาจจะทั้งมีปัญหาก็ไม่มีปัญหานะครับ เอาเอาปกติก็พอนะครับ ปกติเสร็จวิธีการบีบอัดอะไรขนาดอะไรขนาดอักษรอะไรก็ว่าไปครับจำนวน ซี พี ยู ทีนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงมันนะครับ ให้ใช้ให้เต็มที่ไปเลยครับ การปรับปรุงนะครับ เพิ่มและแทนที่ไฟล์นะครับ ถ้ากรณีนี้ครับ ถ้าไฟล์ที่ ตัวข้อมูลที่เราจะเอาไปเก็บไว้นะครับ เคยมีการ zip ไว้อยู่แล้วนะครับ มันก็จะ มันก็จะปรับปรุงไอ้คล้ายๆกับไอ้ตัวไฟล์ที่เราเคย zip ไว้นะครับ ส่วนที่ยังไม่ zip มันก็จะบีบอัดลงไปนะครับ อะไรประมาณคร่าวๆประมาณนะครับ อันนี้ครับสำหรับวิธีการ เข้ารหัสมันนะครับ ก็ง่ายๆเลยครับ ง่ายมาก มีโปรแกรมนี้เป็นภาษาไทยนะครับ ใส่รหัสผ่านด้านบนด้านล่างให้ตรงกันนะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่แล้วก็อย่าลืมจดนะครับ ถ้าลืมจดก็ จบกันนะครับ ก็เปิดไม่ได้นะครับเนี่ยในที่นี้ผมจะเอาหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ พอเรียบร้อยแล้วเสร็จนะครับ คุณมั่นใจว่าคุณจำรหัสผ่านได้คลิกตกลงเลยครับ อ่ามันก็จะกำลังบีบอัดนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ให้คุณมาเปิดดูที่ตัว เนี่ยคุณจะเห็นไหมครับ ตัวเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่านี่นี่นี่ครับ คุณก็จะเห็นไฟล์นะครับ ตัวโฟลเดอร์นะครับ ที่มีรูปเป็น zip เนี่ยครับ นี่คือเป็นโฟลเดอร์ที่เรา zip ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนอันเก่านี้เราก็สามารถลบได้เลยนะครับนี่เราก็สามารถลบได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนกับมีข้อมูลอีกชุดนะครับ ไปเก็บอยู่ในตัว โฟลเดอร์ที่เรา zip ใส่รหัสผ่านไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะว่ามันเข้ารหัสผ่านไว้จริงหรือเปล่านะครับ ให้คุณดับเบิลคลิกเลยครับ ดับเบิลคลิกเลยครับ เสร็จคุณจะเห็นเนี่ยครับตัวเนี่ยครับตัวข้อมูลต่างๆนะครับ คือลองคลิกเลยเห็นป่ะครับ เนี่ยต้องการ password นะครับ มันขึ้นว่า password นี้นะครับ ก็คือต้องการ password นะครับ เดี๋ยวลองกรอกมั่วๆไปดูนะครับว่าเข้าได้ไหมอ่า error นะครับ ถ้าใครไม่รู้รหัสผ่านก็ไม่สามารถเปิดดูข้อมูลได้นะครับ นี่ครับ ก็เนี่ยครับง่ายๆครับสำหรับวิธีการเข้ารหัสผ่านโฟลเดอร์นะครับ หรือการล็อกโฟลเดอร์นะครับ ไม่ให้คนอื่นเข้าสามารถเข้าไปดูได้นะครับ เอ่อยังไงก็ลองทำตามกันดูนะครับ ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมรหัสผ่านนะครับ ถ้าคุณลืมรหัสผ่านก็รวมถึงคุณด้วยนะครับ ที่ว่าจะเปิดโฟลเดอร์นี้ไม่ได้นะครับ อาจจะ ตลอดกาลไปเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองดูอีกรอบเห็นไหมครับ ถ้าเรารู้รหัสผ่านเรากรอกไปก็คลิกโอเคเสร็จเรียบร้อยเราก็เปิดดูได้ตามปกตินะครับ ก็ง่ายๆครับสำหรับวิธีการล็อกโฟลเดอร์นะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ อ๋อ ฝากทิ้งท้ายไว้หน่อยนะครับ ผมก็ลืมบอกไปนะครับ สำหรับที่ใครที่เกิดว่าอาจจะใช้ตัวโปรแกรม เซเว่น Zip นะครับ File Manager เนี่ยครับ แล้วก็เข้ารหัสผ่านล็อกโฟลเดอร์ไว้นะครับ เกิดวันหนึ่งคุณจะลบโปรแกรมมันนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองนะครับ ต้องบอกตรงๆนะครับ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ หากวันหนึ่งคุณต้องการที่จะลบหรือว่าถอนการติดตั้งตัวโปรแกรมนี้นะครับ ให้คุณไปคัดลอกย้ายข้อมูลที่ อยู่ในโฟลเดอร์ที่คุณล็อกออกมาให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ เพราะว่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่า ถอนการติดตั้งมันไปแล้วจะเปิดโฟลเดอร์ได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าเอามาติดตั้งใหม่ มันจะเปิดได้หรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมีเวลาจะลองทดสอบดูนะครับ ยังไงก็ให้เพื่อความสบายใจและความปลอดภัยนะครับของข้อมูลนะครับ ว่าจะไม่สูญหายนะครับ ถ้าคุณจะลบตัวโปรแกรมนี้คุณคุณเข้ารหัสผ่านล็อกโฟลเดอร์ไว้นะครับ และคุณต้องการจะถอนการติดตั้งตัว ZIP นะครับ File Manager นี้นะครับ ให้คุณไปคัดลอกย้ายข้อมูลออกมาเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วคุณถึงค่อยถอนการติดตั้งนะครับ ก็นะครับแค่นี้ครับ